ในหมู่บ้านเล็กๆ ย่านชานเมืองทางภาคเหนือ ลุงคำดี ชายวัยห้าสิบกว่าๆ เขาทำมาหากินด้วยความสุจริตโดยการรับซื้อของเก่า วันหนึ่ง เขาได้รถกระบะคันหนึ่งมาจากการประมูลเมื่อหลายปีก่อน รถเก่าผุพังแต่ยังใช้งานได้ดี วันหนึ่งเขาตัดสินใจขายรถให้กับอู่ซ่อมใกล้บ้าน เมื่อช่างในอู่เริ่มชำแหละรถเก่า เพื่อจะนำไปขายเป็นเศษเหล็ก กลับพบกระสอบเก่าๆ ที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ท้องรถ พอเปิดออกดูกลับพบว่ากระสอบนั้น เต็มไปด้วยยาเสพติดนับหมื่นเม็ด ทุกคนต่างตกใจ และรีบนำเรื่องนี้ไปบอกลุงคำดี คืนนั้น ลุงคำดีกำลังนอนอยู่ที่บ้าน ลุงได้ยินเสียงเคาะจากรถคันนั้น คันที่ลุงเพิ่งขายไป เป็นเสียงที่ดังก้องอยู่ในความมืด เขามองออกไปก็ต้องตะลึง ภาพของชายแปลกหน้าในชุดซอมซ่อที่เปื้อนเลือด ร่างนั้นยืนอยู่ที่รถกระบะคันเดิม และเสียงชายคนนั้นที่กระซิบว่า
ทองกูอยู่ไหน ใครที่แตะต้อง มันจะต้องตาย
ลุงคำดีผวาเห็นเงาวิญญาณเดินวนรอบทั่วบ้าน เหมือนกับผูกพันติดมากับรถอาถรรพ์คันนั้น สุดท้ายพอตำรวจมาตรวจสอบ พบว่ายาเสพติดที่เจอนั้นถูกซ่อนมานานแล้ว ตั้งแต่คดียาเสพติดเมื่อหลายปีก่อน แม้ลุงคำดีจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ แต่เขาก็ไม่อาจลบภาพหลอนๆ และเสียงกระซิบนั้นออกไปได้หมด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความผิดบาปที่ใครเคยก่อไว้ ไม่ว่าจะกี่ปีมันก็ยังคอยตามหลอกหลอน และคนสุจริตเองนั้นก็ต้องไม่เผลอ ต้องไม่เผลอพาตัวเองเข้าใกล้เงาของความชั่วโดยเด็ดขาด แล้วพบกันนะครับ